Meta Planet มีข่าวว่าไปซื้อ Bitcoin เพิ่มครับ ซื้อแล้วแล้วก็ไปซื้อเพิ่มนะ มีการซื้อ acquire an additional เพิ่มเติมอีกนะฮะ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด Bitcoin เป็นเงินทั้งหมด สองร้อย ล้านเยน ก็มีการซื้อ Bitcoin ไป สิบเก้า กว่า Bitcoin นะ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด นี่ก็รายงานตรงกันกับ CryptoRank เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นสัญญาณบวกแล้วกันนะ กับสถาบันบางสถาบันก็เริ่มเก็บนะ ถึงแม้ อี ที เอฟ เองช่วงนี้ยังชะลอตัวนะ แต่ก็มีหลายคนยังให้ความเชื่อมั่นแล้วก็เก็บอยู่ อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ นอกเหนือจากที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังมี Wells Fargo Wells Fargo ครับเป็นหนึ่งในแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในอเมริกานะครับ มีการเปิดเผยครับ disclose ว่าถือเหมือนกันครับ Wells Fargo ก็ถือเหมือนกัน Spot Bitcoin อี ที เอฟ Holding โอ้พี่บิ๊กอย่างนี้จะไปต่อใช่ไหมเนี่ย Wells Fargo ยังมาถือเลย เออ ตีความอย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่า Wells Fargo เนี่ยเขาก็ถือมานานแล้ว เขาแค่เพิ่งมาเปิดเผยนะครับ ซื้อมานานแล้วเราอาจจะ price in ไปแล้ว แต่ว่าเขาแค่เพิ่งมาเปิดเผย แต่ว่าแน่นอนครับ การเปิดเผยมันคือการบ่งบอกว่าเขาเชื่อมั่นนะ อาจจะถือต่อ หรือว่าจะขายหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเขาสนใจนะกันตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ไม่สนใจไม่เข้ามาถือหรอกนะครับ อืม อ่า นี่คือความหมายล่าสุดนะฮะ จาก Wells Fargo มีรายงานครับเรื่องของ Rubik Capital แล้วก็ Symmetric Investment สอง สถาบันที่เข้ามาซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ จาก BlackRock นะ คือ Spot Bitcoin อี ที เอฟ BlackRock เนี่ย ถ้าพูดถึงยอดซื้อเนี่ย แน่นอนนะ BlackRock อันดับหนึ่ง แต่คำว่า BlackRock ซื้อเนี่ย ถามว่า BlackRock ซื้อไหม BlackRock จริงๆก็ไม่ได้ซื้อทั้งหมดนะฮะ BlackRock อาจจะมีซื้อเองบ้าง แต่ว่าที่ซื้อจริงๆก็คือลูกค้าของ BlackRock นะฮะ มีการไปสำรวจครับว่าสถาบันไหนนะครับที่ซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ จาก BlackRock เนี่ยมากที่สุดนะครับ ผลสำรวจก็ออกมาแล้วว่าเป็น สอง เจ้านี้ครับ Rubik Capital แล้วก็ Symmetric Symmetry Involvement ก็ซื้อ Spot Bitcoin อี ที เอฟ จาก BlackRock ไปมากที่สุดเลยนะฮะ อืม สอง entity คนแรกเนี่ย Rubik ซื้อไป หกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ Symmetry เนี่ย ห้าสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ผมทัน ดี ซี เอ วันแรกครับอาจารย์ <laughs> ดีใจด้วยฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ วันที่ผม ดี ซี เอ วันนั้นเนี่ย ผมยังจำได้เลย ตลาดมันไม่สู้ดีนะ แล้วก็ดูเหมือนจะตกต่อซะด้วยซ้ำนะฮะ ปรากฏว่าเราก็ตัดสินใจ ดี ซี เอ นะ เพราะเราเชื่อว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ดีในการ ดี ซี เอ นะ แล้วก็มันก็นำพามาถึงทุกวันนี้นะฮะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่โอเคนะฮะ โอเคแล้วกัน